ทุกคนมื้อนี้สาวมุ้ยสิพาไปเบิ่งตลาดเนาะซึ่งว่ามื้ออื่นเป็นมื้อวันศีลใหญ่เป็นบุญเดือนเก้าบุญห่อข้าวประดับดินเนาะสาวมุ้ยสิพาไปเลาะเบิ่งตลาดบ้านสาวมุ้ยว่าอยู่ตลาดเพิ่นมีหยังขายแหน่และกะคนบ้านสาวมุ้ยตื่นโตกันสิพากันไปเฮ็ดบุญเนาะเพิ่นจะเตรียมเครื่องไปเฮ็ดบุญไปเลย ไปเบิ่งกันอยู่ตลาดกับสาวมุ้ยเลยเนาะจ้า สาวมุ้ยมาตลาดสาวมุ้ยก็มี เอฟ ซี เด้อพี่น้องสาวมุ้ยมาหาแม่เพิ่นนี่แหละเพิ่นว่าโอ้ยติดตามอยู่เด้อคลิปมาฟังเสียงนำกันเลยว่าเพิ่นสิว่าแนวใด
ตามเพิ่นอยู่ได้
อาจจะไปเบิ่งคลิปเจ้าของเด้อ
ติดตามอยู่ได้
สาวมุ้ยมี เอฟ ซี สาวมุ้ยก็ดีใจพี่น้องข่อยก็ดีใจอย่างใหญ่ว่ามีผู้ติดตามสาวมุ้ยว่าซ่านก็ดีใจลึกๆเลยเนาะในใจก็ดีใจว่าซ่าน
เพิ่นขายประเภทคำหมากกอกยาและกันหนึ่งก้อยหนึ่งหมากอื้อเนาะมื้อนี้หนึ่งก้อยหนึ่งหมากอื้ออะไรแบบเครื่องใส่ห่อเขาอะนะพี่น้องมาฮอดนี่ก็ฮอดห้านเอื้อยอีกคนหนึ่งเนาะเอื้อยที่ฮู้จักจ้าโอ้ยมื้อนี้คนมาขายของหลายหลายมีแต่ของแบบว่าเกี่ยวกับบุญห่อเขาประดับดินจ้ามาฮอดนี่จ้าพี่น้อง มาเบิ่งข้าวต้มน้ำสาวมุ้ยเนี่ยสาวมุ้ยสามารถสะออนใจโอแต่จ้า มาเบิ่งมาเบิ่งนี่แทกกับนิ้วมือสาวมุ้ยนี่สามนิ้วมือสาวมุ้ยเลยพี่น้องเออเพิ่นจะมาห่อได้ห่อดีแต่สาวมุ้ยเลยถามว่าขายจังใดเพิ่นละว่าสิบอันนั่นสิบสิ้นต่อสิบห้าพันสิบห้าพันก็คือยี่สิบห้าบาทจ้ามาฮอดตอนนี้สาวมุ้ยกับมาพ่อเอื้อยเอื้อยและรุ่นเอื้อยจ้าเอื้อยแบบรุ่นนะสาวเนาะ
ยังเว้าแฮงงงเนาะเอื้อยและรุ่นเอื้อยเป็นยังมารุ่นนะสาวโอ้ยเว้ารวมแล้วเพิ่นสี่สิบสามปีสาวมุ้ยสะอ้อนหุ่นเพิ่นสะอ้อนเพิ่นยังหนุ่มยังน้อยสี่สิบสามปีแล้วจ้าพี่น้องกลับมาเรื่องบุญห่อข้าวประดับดินหรือว่าบุญเดือนเก้าคือเก่านะจ้าสาวมุ้ยสิมาเล่าประเพณีบุญเดือนเก้าให้ฟัง ประเพณีบุญห่อข้าวประดับดินเป็นอีกประเพณีหนึ่งในฮีตสิบสองสาวมุ้ยได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่า ในมื้อแฮมสิบสี่ค่ำแม่นเป็นมื้อเปิดประตูนรกและวิญญาณจะออกมาเยี่ยมญาติอยู่ในโลกมนุษย์ และทุกคนจึงพากันเฮ็ดบุญให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว หรือว่าสัมภเวสีเปรตทั้งหลาย
สำหรับบ้านสาวมุ้ยบุญห่อข้าวประดับดินนี่แม่นบุญใหญ่ทุกคนจะแบบว่ามีความกระตือรือร้นอยากไปเฮ็ดบุญอยู่วัดเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว แบบอยากเมิดทุกหลังคาเฮือนเนาะซึ่งในห่อข้าวนะเพิ่นก็ใส่หลายอย่างอะดีได้ทุกคนบ่ว่าจะเป็นหนึ่งก้อยหนึ่งมันข้าวเหมา ซึ่งจะขาดบ่ได้เลยข้าวเหมานี่มันจะใส่หลายอย่างเลยนะ ตอนนี้สาวมุ่ยก็ไปเลาะๆๆเบิ่งเนาะ เออเห็นหยังก็ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนี่แหละ เพราะว่ามื้อนี้อยู่ตลาดนะแม่นว่าคนหลายแฮง แล้วก็จะขายอาหารประเภทเดียวกัน คืออาหารเกียมไปใส่บาตรมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นก็คือพรุ่งนี้นั่นแหละจ้า สาวมุ่ยก็บ่ฮู้ว่าคลิปนี้สิได้ประโยชน์หยังเด้อผู้ที่เบิ่งนี่ก็เพียงแต่สาวมุ่ยอยากให้เบิ่งว่าเออบ้านสาวมุ่ยเป็นแบบนี้แบบนี้เด้อแต่ว่าห้ามดราม่านะจ้าเพราะว่าตลาดบ้านสาวมุ่ยก็เป็นแบบนี้แหละจ้าเพราะว่าบ้านสาวมุ่ยคือสาวมุ่ยเคยบอกแหละมันก็บ่แม่นว่าในเมืองและมันก็บ่แม่นบ้านนอก เออ มันก็เป็นอำเภอว่าซั่นจ้าพี่น้อง เออมาฮอดนี่เนาะสาวมุ่ยก็เห็นดอกไม้งามมาสาวมุ่ยสิมาซื้อดอกไม้เด้อพี่น้อง ตัวนี้นะแม่นสามมัดซาวพันสามมัดซาวพันก็คือสามมัดสามสิบห้าบาทจ้าพี่น้อง ที่อยู่ในตรงย่างอะบ้านสาวมุ่ยเอิ้นขันหมากเบงจ้ะจะมีห้ากาบเก้ากาบเจ็ดกาบจ้า ตัวนี้เพิ่นจะเอาไว้บูชาพระเด้อจ้านิยมบูชาพระ นี่จ้าออกมาถึงนี่ก็มามาเห็นน้องเจนจ้าน้องเจนนี่ค่ะสาม เอฟ ซี สาวมุยผู้หนึ่งเนาะเพราะว่าเพิ่นมักเบิ่งคลิปสาวมุยแล้วก็มักคอมเมนต์สาวมุยก็ดีใจเวลาเห็นคนที่รู้จักเฮาก็ดีใจแหละเนาะเฮาก็สร้างสรรค์ผลงานออกมาก็บ่ฮู้ว่าสิถูกใจไผแน่แต่ว่ามีคนมักเฮาก็ดีใจจ้า ทุกคนรู้บ่สาวมุยไปเลาะตลาดจนเมื่อยนี่นะสาวมุยได้หยังมาฮอดนี่สาวมุยได้แก้วมังกรสองโลพี่น้องแก้วมังกรบ้านสาวมุยโลหนึ่งประมาณสี่สิบบาทโลหนึ่งสี่สิบบาทจ้าสาวมุยก็ซื้อเมื่อสองโล
งานนี้เพื่อพี่น้องโดยเฉพาะเด้ออยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นบรรยากาศบ้านสาวมุยเตรียมตัวกันจะไปเฮ็ดบุญมื้ออื่นจ้าก็ให้ทุกคนได้บุญหลาย